ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอ ภูผาม่านนะครับผมตอนนี้กำลัง หาซื้ออะไรเข้าไปกินใน ในที่พักนะครับผมก็อยู่อำเภอ ก็อยู่จังหวัดขอนแก่นนะเออ <laughs> เราเดินทางไปเที่ยวเนาะ เดี๋ยวก็ จะเดินทางไปเข้าที่พักนะตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสด โควิดเยอะมาก เออ ไปเร็ว ตอนนี้รอรอเพื่อนนะครับผม เพื่อนกำลังลงไป ซื้อหมูนะเราจะจะย่างหมูนะอืม ไปกันเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่
Not very good with people.
ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่สะพานจุดไฮไลท์ของ ที่พักผาสุกนะครับผม ตรงนี้ครับ เฮ้ยยะ เที่ยวภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับผม เรากำลังเดินไป เหนื่อย ประมาณห้าโมงเย็นครึ่งนะครับผมจะเข้าไปที่พักจะจะรีวิวให้ดูนะฮะที่พักของผมชื่อ เขาฮักเขานะฮะ แต่เขาไม่รักครับผม <laughs> เฮ้ยแดดแดดจ้ามากเลยทุกคนดูดู ข้างหลังก็บรรยากาศดีครับผมภูผาม่านนะครับเที่ยวมามาเที่ยวได้นะครับผม ครับตอนนี้เราถึงที่พักของเรานะครับผมก็อยู่ใกล้ๆ ตีนภูผาม่านนะครับ <laughs> ขอใช้เราเพื่อน เนี่ยบรรยากาศนะเราเช่าเป็นเต็นท์กระโจมนะครับ ก็บรรยากาศตรงนี้นะ มีหมดเลยครับผม ตรงนี้นะ นี่เป็นเต็นท์กระโจมห้าร้อยเก้าสิบครับราคาถูกมากเลยนะครับตรงเนี้ยฮักเขาแต่เขาไม่ฮักนะครับผม ก็เนี่ยมัน ข้างหน้าก็เป็น ภูผาม่านนะครับผม ซูมดู เออ นี่ฮะ เราเช่ารถเก๋งมานะครับจากร้อยเอ็ดเออเดินทางผมมาจากอุบลเดินทาง ไกลมากครับผม มาที่ครั้งนี้แล้วก็มาทำวิจัยเลย ถือเที่ยวถือมาทำวิจัยนะครับ ไกลมากฮะ
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。日の光が。
เพื่อนกินโค้ก ผมกินเบียร์
แฮ่ <laughs> ทำนี่ <laughs> ทำนี่วะแก
ครับ บรรยากาศยามเช้านะครับผมทุกคน ก็ไม่มีอะไรนะหมอกไม่มี ก็หนาวๆครับผมสิบเจ็ดองศานะ ตื่นเช้า ด้านหลังก็ไม่มีอะไร แล้วเราจะกลับร้อยเอ็ดกันนะครับผม บ๊ายบาย ครับตอนนี้ เราก็ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับผมพร้อมจะกลับร้อยเอ็ดนะฮะนั่นเพื่อน
誰かの声がする。
ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับตอนเช้าของภูผาม่านนะครับผมฮักเขาแต่เขาบ่ฮักนะครับผม
誰かをずっと呼んでいる。日の光が。
นี่นะ น้ำแม่น้ำก็สวยนะ ที่นี่ก็สวยนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ ในอีกประมาณเจ็ดโมงครึ่งเราก็เดินทางออกแล้ว สวยมากครับสวยมาก เนี่ย มีหมอกมีหมอกขึ้นนิดนึงฮะตรงนี้นะ นี่ สวยมากผมอาบตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้าอาบน้ำนะกลัวคนเห็น <laughs> นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ครับผม กำลังถ่ายรูปเดี๋ยว จะ ถ่ายรูปให้ดูนะครับผม ไปกันเลยนะครับ